สวัสดีทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมากินโจ๊กหมูที่ดังมากในตอนนี้เป็นโจ๊กชามยักษ์เครื่องแน่นๆจุกๆเยอะมากมารอกันตั้งแต่ตี 5:30เลยนี่คือทั้งหมดที่เราสั่งมามีโจ๊กหมูถ้วยละ65 บาทจานละ100และปาท่องโก๋กินคู่กับโจ๊กคือเลิศมากคนดูหมูกรอบของเขาฉ่ำเวอร์กรอบนอกนุ่มในมาก
และ หมูกรอบ ทุก
คือแบบเน้นๆเลยนะกินกับโจ๊กคือแบบอร่อยมากทุกคนก็คือถ้วยใหญ่มากตับเครื่องในหมูกรอบครบเครื่องมากจะมาลองชิมหมูกรอบกัน
โจ๊ก หมู
คือเห็นแล้วคือแบบกรอบแน่นอน หน้าตาน่าทานมากทุกคนไปลองเลยน้ำจิ้มโอ้โหยังเลิศอยู่นะทุกคนและนี่คือโจ๊กหมูคืออยากจะให้มาลองนะทุกคนอยู่ที่ตลาดเทศบาลเมืองปทุมธานีนะทุกคนมากันแต่เช้านะเพราะเขาขายแค่3ชั่วโมงเอง บอกว่าโจ๊กถ้วยนี้คือเยอะมากค่ะแค่65 บาทไม่ใช่แค่รองท้องแต่อิ่มไปทั้งวันเลยทุกคนมาลองเลยจ้า